สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียงเรื่องแม่เลี้ยงแสนดีที่หนึ่ง บทที่ 30 ไปเฟยหลง ขณะที่กำลังประมูลเสียงของใครบางคนที่มาร่วมงานก็ดังขึ้นมาแทรก พอมองเห็นก็เป็นบุรุษอายุไม่ถึง30คนหนึ่งที่มองดูก็รู้ว่ากำลังมาหาเรื่อง ไม่ใช่ต้องการมาประมูลภาพอย่างเดียว ช้าก่อน ข้ามีเรื่องจะถามความจริงจากนายท่านฉู่สักเรื่องเชิญท่านนะว่ามา ฉู่เฉิงเอ่ยปากอนุญาตถึงแม้ว่าจะไม่พอใจสักเท่าไหร่ที่คนพูดนี้กำลังแสดงอาการเสียมารยาทต่อหน้าเขาโดยไม่เกรงใจทั้งที่เขาเป็นเจ้าของบ้าน ดูเหมือนนะว่าคนผู้นั้นจะไม่สนใจสีหน้าของคนอื่น เขายังทำท่าทางหยิ่งผยองมองมาทางฉู่เฉิงด้วยแววตาดูถูก เพราะเห็นว่าเป็นเพียงพ่อค้าในเมืองเล็กๆเท่านั้น จะมาสู้ขุนนางขั้นสามของเขาได้อย่างไรกัน พวกเรามาที่นี่ก็เพื่อต้องการมาประมูลภาพวาดดังนั้นจำนวนเงินที่ต้องใช้ในการประมูลไม่ใช่เงินจำนวนเล็กน้อย พวกข้าอยากจะรู้ความจริงว่าใครกันแน่ที่เป็นคนวาดภาพนี้ขึ้นมา เพราะพวกเราทุกคนคงอยากชื่นชมผู้ที่เป็นเจ้าของผลงานอย่างแท้จริงใช่หรือไม่ ฝูเจี้ยนเอ่ยเสียงดังเขาเป็นถึงศิษย์หลานของปรมาจารย์หลี่เหยารุ่นที่สองการที่ได้เป็นศิษย์ของปรมาจารย์หลี่เหยาเป็นเรื่องที่เขาภาคภูมิใจอย่างที่สุด ครั้นได้ยินข่าวลือว่ามีคนวาดรูปได้ดีกว่าปรมาจารย์หลี่เหยาเขาหรือจะทนได้ ลูกศิษย์คนอื่นก็คิดไม่ต่างกันพวกเขาไม่เชื่อว่าจะมีใครวาดภาพได้ดีกว่าอาจารย์ปู่ของเขาเมื่อมาถึงเมืองอู้หยวนกลับไม่มีใครได้เห็นภาพอย่างที่พูดมีแค่เสียงร่ำลือกันปากต่อปาก พวกเขาเคยขอดูภาพจากฉู่เฉิงที่เป็นเจ้าของร้านเฟิ่งงอวีกลับถูกปฏิเสธอย่างไม่ไว้หน้า เพียงแค่นี้ก็เดาได้ว่าเรื่องนี้มีเบื้องหลังบางอย่างแน่นอน จนกระทั่งได้เห็นภาพวาดเขายอมรับในฝีมือคนผู้นั้นที่มีความสามารถสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าเขามีความสามารถโดดเด่นจริงๆแต่เขาไม่มีทางเชื่อว่าสตรีผู้นี้จะเป็นคนวาดภาพรูปโฉมงดงามของนางเช่นนี้เขาเดาว่าคงคิดเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้ นอกจากตระกูลฉู่ไม่มีอำนาจจึงคิดจะวางแผนให้ลูกเลี้ยงของตัวเองได้ถูกตาต้องใจคอนมีเงินและมีอำนาจ แต่เบื้องหลังกลับซ่อนคอนมีความสามารถเอาไว้เพื่อความก้าวหน้าของตระกูลการกระทำเช่นนี้มีให้เห็นมาแล้วหลายตระกูลแต่ก็ไม่สมควรที่จะมาลบหลู่ปรมาจารย์หลี่เหยาของพวกเขาได้ อีกทั้งยังเอาเปรียบคนที่มีฝีมือขนาดนี้เอาไว้ในเงามืดเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง พวกเขาจะไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้นแน่ วันนี้เขาต้องเปิดโปงแผนการนี้ให้ได้ ท่านพูดมาเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร ท่านไม่เชื่อหรือว่าบุตรสาวบุญธรรมของข้าเป็นผู้วาดมันออกมาจริงๆ ข้าไม่อยากให้คนที่มาที่นี้ถูกหลอกลวงพวกท่านก็เห็นอยู่ว่า ท่านเอ่ยว่านางเป็นบุตรสาวบุญธรรมของนายท่านถูกเพราะมีอย่างอื่นแฝงอยู่หรือไม่ ถึงแม้จะไม่ใช่บุตรสาวบุญธรรมของท่านแต่ใครจะเชื่อเด็กสาวอายุน้อยเช่นนางจะมีความสามารถถึงเพียงนั้นท่านกำลังหลอกผู้ใดกันคนที่นี่หาใช่คนโง่ที่จะให้ท่านมาหลอกลวงเพื่อจะสร้างคุณค่าให้บุตรสาวของท่านเช่นนี้ได้ ไร้สาระข้าจะไปสร้างคุณค่าให้นางทำไมในเมื่อนางมีคุณค่าและความสามารถของนางอยู่แล้วท่านกล้าพิสูจน์ไหมและมีใครบ้างที่เคยเห็นนางวาดภาพพวกนี้ด้วยตาของตัวเองหรือท่านเองก็เคยเห็นหากใช่ข้าจะยอมคุกเข่าโขกศีรษะให้นางต่อหน้าทุกคนในที่นี้ นี่ท่าน ฉู่เฉิงพูดไม่ออกเพราะตั้งแต่แรกเขาเองก็ไม่เคยเห็นนางลงมือวาดภาพด้วยตัวเองจริงๆแต่เพราะลงเรือลำเดียวกันแล้วจึงไม่อาจพูดความจริงออกมาได้ คนที่มางานเริ่มส่งสายตามองกันด้วยความเคลือบแคลงสงสัยเพราะเขาเองต่างก็ชื่นชอบงานศิลปะด้วยกันทั้งนั้นแต่ก็ไม่ชอบคนที่แอบอ้างผลงานของคนอื่นมาเป็นของตัวเองเช่นนี้เมื่อมองให้ดีนี่เป็นเพียงแค่เด็กสาวอายุไม่ถึง20ปีจริงๆนางจะมีความสามารถสร้างสรรค์ภาพที่มหัศจรรย์ได้เช่นนี้จริงหรือขนาดอาจารย์ปรมาจารย์หลี่เหยายังไม่สามารถทำได้เช่นนี้คนที่วาดภาพตัวจริงอายุน่าจะไม่มากไม่น้อยกว่าปรมาจารย์หลี่เหยาเป็นแน่ ดูท่านายท่านฉูผู้นี้คงหวังจะให้บุตรสาวบุญธรรมปีนป่ายขึ้นที่สูงเป็นแน่ ฉู่เฉิงโมโหจนหนวดกระดิกจ้างอิงวาส่งสายตาให้เขาพร้อมกับส่ายหน้า ถึงอย่างไรเขาก็เป็นเจ้าบ้านจะมาทะเลาะกับแขกที่มาร่วมงานคงไม่ดีแน่ จากนั้นนางก็ก้าวลงมาจากเก้าอี้มาหยุดยืนอยู่ตรงกลางด้วยท่าทางสงบนิ่งอีกทั้งยังยิ้มบางให้คนที่มองมาอย่างใจเย็น เรื่องนี้ข้าเข้าใจพวกท่านที่ไม่อาจเชื่อว่าข้าเป็นคนวาดภาพพวกนี้ออกมาจริงๆแต่ก็อย่างที่พวกท่านว่าคำพูดหรือจะเท่ากับเห็นด้วยตา ท่านพ่อกับท่านแม่เพิ่งจะรับข้าเป็นบุตรสาวบุญธรรมข้าไม่มีอะไรจะตอบแทนที่พวกท่านให้เกียรติข้ามาเป็นบุตรสาวของท่านนอกจากฝีมือการวาดภาพของข้าอิงอิงจะขออนุญาตท่านพ่อกับท่านแม่เป็นแบบให้บุตรสาวคนนี้วาดภาพเหมือนจะได้หรือไม่เจ้าคะ ได้สิทำไมจึงจะไม่ได้เล่าพ่อกับแม่ต้องทำเช่นไรบ้างท่านทั้งสองแค่นั่งข้างกันตรงนั้นก็พอเจ้าค่ะเจ้าอิงวาหันไปก้มศีรษะให้กับผู้คนที่มองอยู่พร้อมกับพูดบางประโยคขึ้นมาข้าต้องขออนุญาตเลื่อนการประมูลออกไปอีกหนึ่งชั่วยามนะเจ้าค่ะ ได้ไม่มีปัญหาพวกเราจะอยู่รอชมฝีมือของเจ้าตรงนี้เจ้าคงไม่ว่าอะไร ข้าขอตัวไปเอาอุปกรณ์วาดภาพของข้ามาก่อนนะเจ้าคะ เจ้าอิงวาเพียงแต่ยิ้มนางไม่พูดอะไรออกมาอีกเพราะไม่อยากจะเสียเวลาหญิงสาวสั่งให้หยินโม่ช่วยไปเอาสีกับขาตั้งพร้อมกับอุปกรณ์ของนางมาที่นี่พร้อมนาง แต่ที่จริงนางแอบเอาของออกมาจากมิติ โชคดีที่ตอนเผยทุยย้ายของพวกนี้เข้ามาไว้ในห้องตอนยังอยู่บ้านหลังเก่า เพื่อจัดที่นอนของตัวเองเพราะกลัวว่าเสี่ยวเหลียนจะเอาไปเล่นนางก็เลยเอาเก็บไว้ในนี้ มิเช่นนั้นกว่าจะรอให้เขาไปเอาอุปกรณ์ของนางมาคงเสียเวลามากกว่าเดิม ไม่นานขาตั้งวาดรูปก็ถูกนำมากางตรงหน้าสามีภรรยา เจ้าอิงวานั่งอยู่บนเก้าอี้ด้านข้างมีขวดดินเผาวางเรียงรายหลายขวด มีแก้วน้ำที่ใส่พู่กันขนาดเล็กใหญ่เบียดกันอยู่ในนั้น พร้อมกับผ้าสีขาวสะอาดวางอยู่ใกล้เคียงกัน ผู้คนก็ต่างเบียดกันเข้ามาเมื่อเห็นท่าทางกับอุปกรณ์ของเจ้าอิงวาที่ไม่เคยเห็นว่าจะมีคนวาดภาพทำเช่นนี้สักคน ลงมือวาดรูปนางใส่ชุดกันเปื้อนที่คลุมด้านหน้าทั้งหมดเพื่อป้องกันเสื้อผ้าเสียหาย นี่เป็นอภินันทนาการจากหองอเหมยที่ทำให้ตามที่นางสั่งทุกอย่าง จากนั้นมือขาวเนียนเล็กๆใช้แท่งบางอย่างที่เป็นขีดสีดำจางๆขยับมือไปมาเช่นนั้นไม่ถึงหนึ่งเคอก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างสองสามีภรรยานั่งกุมมือกัน ดวงตาของพวกเขาเบิกโพลงเมื่อเห็นการไล่สีของแท่งที่อยู่ในมือเจ้าอิงวาที่ทำให้ภาพคมชัดขึ้น แม้กระทั่งเส้นผมที่ปลิวตามลมยังกับมีลมพัดผ่านมาจริงๆเพียงแค่นี้พวกเขาก็เชื่อแล้วว่านางเป็นคนวาดภาพพวกนี้ไม่ผิดแน่ จากนั้นเจ้าอิงวาก็ทำการผสมสีเพื่อให้ได้สีผิวที่เหมือนจริงมากที่สุดในแต่ละจุด ภาพหญิงสาวที่นั่งหลังตรงมือซ้ายถือจานไม้ที่มีหลุมสีเล็กๆหลากหลายสีดูสดใสแปลกตา ด้านขวามือถือพู่กันตวัดข้อมือไล่เรียงจากชุดที่สวมเก็บรายละเอียดตรงด้ายปักโดยไม่มีตกหล่น ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าปิ่นปักผมที่อยู่บนศีรษะของฮูหยินฉู่ต่างหูมุกทั้งสองข้างมีประกายแวววาวคล้ายกับเป็นไข่มุกจริงๆ ส่วนนายท่านฉู่ดูสง่างามในชุดสีคราม ถูกสร้างให้กลายเป็นบุรุษที่อ่อนโยน ดวงตาที่มองฮูหยินแสดงถึงความรักใคร่ห่วงใย ขนาดขนตายังถูกกวาดขึ้นมาได้เหมือนมาก ยังไม่เท่ากับแววตาทั้งสองคนในภาพที่สื่อถึงความรักใคร่อ่อนโยนที่มีต่อกันนางทำให้รอยยิ้มของคนในภาพมีการแสดงสีหน้าท่าทางราวกับภาพตรงหน้านี้มีชีวิตได้อย่างไรกัน ช่างน่าอัศจรรย์โดยแท้ คนในห้องจัดงานต่างไม่มีใครพูดอะไรออกมา สายตาทุกคู่ยังคงจับจ้องภาพที่อยู่ตรงหน้าโดยไม่กระพริบตา ชูหมิงกับชูหลางมองภาพบิดามารดาที่ถูกน้องสาวคนใหม่บรรจงวาดออกมาก็ถึงกับยิ้มไม่หุบหน้าอกยืดขึ้นอีกสี่ส่วนมีน้องสาวงดงามและมีความสามารถเช่นนี้ช่างน่าภาคภูมิใจนัก เขาเหลือบสายตาไปมองกลุ่มที่มาก่อกวนที่หน้าซีด ยืดคอหดจนเหลือนิดเดียวด้วยความสะใจ เป็นอย่างไรล่ะ ปากดีกันนักสมน้ำหน้าเจ้าแล้ว สองคนพี่น้องคงคิดไม่ต่างกันจึงแอบหัวเราะออกมาเบาๆบรรดาศิษย์หลานของหลี่เหยาก็ได้แต่เจ็บใจไม่อยากจะเชื่อวันสตรีผู้นั้นเป็นคนวาดภาพพวกนั้นออกมาจริงๆพอวาดเสร็จเจ้าอิงวาก็ปล่อยให้สีแห้งนางลุกขึ้นมายืนพร้อมกับถอดเสื้อคลุมออกจากตัวให้กับสาวใช้ที่รอรับอยู่ของทุกชิ้นถูกนำไปล้างทำความสะอาดตามที่เจ้าอิงวาบอกว่าต้องล้างอย่างไรส่วนอุปกรณ์ที่เหลือหยินโม่เอาไปเก็บไว้ในรถม้าเหลือแค่ขาตั้งที่ยังมีภาพวาดอยู่เท่านั้น ขอข้าดูภาพหน่อย ฟางเนี่ยที่นั่งนิ่งอยู่นานก็ถึงกับยืนเซ ดีที่มีสามีประคองเอาไว้ก่อนแล้วนางจึงยิ้มหวานขอบคุณสองคนสามีภรรยามองภาพตรงหน้าด้วยใจเต้นแรงพวกเขาสองคนเวลาอยู่ด้วยกันเป็นเช่นนี้หรือจากนั้นรำลึกถึงความรู้สึกถึงครั้งแรกที่ได้เป็นสามีภรรยากันนานมากแล้วที่พวกเขาไม่ได้แสดงออกถึงความรักอย่างตรงไปตรงมาไม่นึกว่าเจ้าอิงวาจะถ่ายทอดออกมาได้ดีเช่นนี้ อิงอิงเจ้าวาดภาพได้งามเหลือเกินใช่ข้าไม่เคยเห็นใครวาดคนออกมาได้เหมือนจริงมากขนาดนี้มาก่อนฉู่เฉิงลูบเคราพร้อมกับส่งสายตาให้กับใครบางคนได้เห็นว่าพวกเจ้าเห็นหรือยังบุตรสาวของเขามีความสามารถแค่ไหนยืดอกขึ้นมาอย่างภาคภูมิใจ เป็นเพราะต้นแบบงดงามเจ้าค่ะภาพถึงได้ออกมางดงามเช่นนี้ เจ้านี่ปากหวานนักแต่แม่ชอบนะฟางเนี่ยเอาผ้าเช็ดหน้าปิดปากส่งเสียงหัวเราะเบาๆด้วยดวงตามีความสุขอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ความรู้สึกของคนในงานที่มีความคิดและความรู้สึกหลากหลายกระจัดกระจายไปในเมื่อพวกเขาก็เห็นแล้วว่าเจ้าอิงวาเป็นคนวาดภาพพวกนี้จริงตำแหน่งปรมาจารย์ไม่จำเป็นต้องอายุมากหรือน้อยสตรีหรือบุรุษขอเพียงมีความสามารถก็สมควรได้รับการยกย่องนับถือได้เช่นกัน ดังที่พวกท่านได้เห็นแล้วบุตรสาวของข้าเป็นคนวาดภาพพวกนี้ด้วยตัวของนางเองหากพวกท่านไม่มีข้อสงสัยแล้วเราจะได้เปิดการประมูลเพราะเลยเวลามานานแล้วคราวนี้สีหน้าของทุกคนดูจริงจังกับการประมูลภาพมากขึ้นราวกับเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เป็นเพียงภาพลวงตายามนี้ใครบ้างที่จะไม่อยากครอบครองภาพวาดของผู้ที่ราชครูกงยี่เอ่ยชื่นชมไม่หยุดหวงแหนภาพนั้นยิ่งกว่าอะไรขนาดฮ่องเต้เอ่ยปากออกมาเขายังแซงไม่รับรู้นี่เป็นเรื่องที่ใครก็พูดถึงดังนั้นต่อให้ต้องขายทรัพย์สินที่มีก็ต้องเอามันมาอยู่ในตระกูลให้ได้ไม่แน่ว่าอีกหน่อยพวกเขาอาจจะไม่มีโอกาสได้แม้แต่เห็นมันด้วยซ้ำไปฝูเจี้ยนที่เป็นต้นเรื่องก็ต้องการภาพนั้นเช่นเดียวกันเขาจึงไม่ละอายที่จะเอ่ยสู้ราคาประมูลแม้ว่าจะมากกว่าที่เขาคำนวณเอาไว้ก็ตามแต่คนที่พลาดโอกาสรอบที่แล้วอย่างตระกูลหอวู่กับตระกูลเหอที่คิดว่าเตรียมตัวมาดีแล้วกลับต้องกัดฟันยอมปล่อยภาพนั้นไป เพราะพวกเขาหรือจะสู้บรรดาขุนนางในเมืองใหญ่ได้ ที่ผ่านมาพวกเขาหาคนไปสืบที่อยู่ของปรมาจารย์เจ้า แต่ตาแก่ฉู่ช่างปกปิดได้ดีเหลือเกิน ยิ่งตอนนี้นางมีฐานะเป็นบุตรสาวบุญธรรม พวกเขาคงหมดโอกาสได้ภาพแล้วกระมัง 1 ล้านตำลึงทอง เสียงที่ดังขึ้นมากระทันหันในขณะที่ราคาของภาพเพิ่งจะเอ่ยถึงแค่500,000กว่าแต่กลับกระโดดมาถึง1 ล้านตำลึงทอง ใครกันที่ยอมจ่ายเงินมากถึงเพียงนี้ เสนาบดีไป ไม่นานเจ้าของชื่อที่ว่าก็ก้าวเท้าเข้ามา บุรุษรูปร่างสูงโปร่งผิวขาวกระจ่าง ใบหน้าเรียบนิ่งแต่ดวงตาคมราวกับดวงตาพยัคฆ์ที่อยู่ในภาพไม่สามารถหยั่งลึกถึงจิตใจว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ กลับจ้องมองไปยังสตรีที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้น มุมปากกดลึกเมื่อเห็นว่านางสบสายตาของเขาโดยไม่แสดงอาการ ดวงตาที่ใสกระจ่างมีเพียงความว่างเปล่าเท่านั้นที่เขาได้เห็น หลายคนส่งเสียงตื่นตระหนกแต่ไปเฟยหลงไม่รู้สึกอะไรกับสายตาที่มองมาแม้แต่นิดเดียว เพราะเขาชินชากับความรู้สึกที่คนอื่นมีให้เขาทั้งเกรงกลัวทั้งอยากเข้าหาเช่นนี้อยู่แล้ว
หลังจากฟังนิยายเสียงจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการฟังนิยายค่ะ